คุณเคยสงสัยไหมทำไมคุณมาเกิดประเทศไทย มันมีเหตุผลนะ จริงๆ คนทุกคนนะ มีค่าถึงขนาดที่ว่าคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรบางอย่างให้ประเทศคุณเจาะจงเกิดประเทศนี้เลยทำไมคุณไม่ไปเกิดอียิปต์ทำไมคุณไม่ไปเกิดเวียดนามทำไมคุณเลือกมาเองนะทุกคน คุณไม่เคยถูกชดใช้กรรม คุณเลือกมาเกิดที่ประเทศนี้เอง เพราะฉะนั้นหาให้เจอว่าทำไมต้องมาเกิดประเทศนี้ในรูปแบบนี้ในคนแบบนี้ทำไมฉันถึงชอบแบบนี้ทำไมฉันถึงชอบการทำแบบนี้ แล้วคุณจะต้องทำสิ่งที่ตัวเองชอบ เพราะนั่นเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณจากจักรวาล จักรวาลส่งสัญญาณให้คุณคืออะไร เขาส่งมาในรูปแบบความรู้สึก ความรู้สึกที่ว่านี่สิทำสิ่งนี้แปลกมากเลยนะทุกคน เวลาคุณทำอะไรแล้วมันง่าย นั่นแหละเป็นสัญญาณว่ามันใช่ คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามันยากจะลองไปทำมันเยอะๆ เก็ตป่ะ ถ้ามันง่ายจะรู้สึกผิด แล้วไม่กล้าชาร์จเงินคนไง รู้สึกผิดกับการรับเงินในเรื่องที่เขาเก่ง แทนที่จะบอกว่าอันนี้ง่ายสำหรับฉันกูชาร์จเงินเลยดีกว่า เพราะว่ามันเป็นสัญญาณว่าเธอจะรวยจากเรื่องนี้ เก็ตป่ะ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนถ้าใครอยากจะตื่นรู้ตื่นรู้แบบเที่ยง มาเรียนคอร์สชื่อว่า แปดร้อยเก้าสิบ ล้านจากการตื่นรู้ ผมจะสอนคุณตื่นรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ยิ่งคุณยกระดับ vibration มากเท่าไหร่ ยิ่งลดระดับการตื่นรู้มากเท่าไหร่ คุณไม่ต้องเป็นต้องปลงนะ จะบอกเลยความลับให้ คานธีตื่นรู้ไหมแม่ชีเทเรซาตื่นรู้ไหม
ตื่นรู้ค่ะ
สองคนนี้รวยมาก
ใครสนใจก็ทักแอดมินนะคะ ไปที่ ไลน์ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที นะคะ